ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถเก๋งประหยัดน้ำมันอยู่นะคะ แล้วก็ผ่อนไม่แพงราคาเพียง 509,000 บาท แล้วก็ผ่อนถูกเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ต้องยกให้เป็น Mitsubishi Mirage Active คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 509,000 บาทนะคะ คันนี้ยุจัดโปรโมชั่นแต่งเต็มให้กับลูกค้าเลยนะคะ แต่งแบบไหนเดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะยุตกแต่งเป็นตัวอักษร Mirage แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะ ซึ่งเป็นสีขาวนะคะ กระจังหน้าสีโครเมียมตัดสีดำแบบนี้เลย เอกลักษณ์โดดเด่นของเขานะคะสำหรับ Mirage Active นะคะ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็คือยังจะไม่มีไฟตัดหมอกมา แต่ถ้าลูกค้าต้องการติดตั้งเพิ่มสามารถแจ้งได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะจะมีการตกแต่งเป็นชุดแต่งไรเดอร์นะคะ ตัดเส้นสีแดงดำแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟ daylight นะคะทำให้รถมีมิติแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านข้างนะคะ ว่ายุตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง สำหรับด้านข้างหลักๆเลยนะคะสำหรับรุ่น Active นะคะ จะเป็นจากเดิมจากโรงงานจะเป็นล้อกระทะแล้วก็มีฝาครอบให้ แต่ว่าคันนี้คือยุตกแต่งให้เป็นแม็กขอบ 15 นิ้ว ที่สำคัญสามารถเลือกลายได้ด้วยนะคะ แล้วก็คาลิปเปอร์ตัวนี้เลือกได้ว่าจะเอาสีอะไร แล้วก็น็อตสีก็สามารถเลือกได้นะคะ เรามีให้ลูกค้าได้เลือกรับนะคะ อยากแต่งสไตล์ไหนแจ้งเราได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะมีการใส่เป็นชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างด้วยนะคะ มีเส้นสีแดงยาวจนถึงซุ้มล้อด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้จะทำให้รถมีมิติและสวยงามดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ Mirage ก็หล่อได้ Mirage ก็สวยได้นะคะคันนี้ ในส่วนของด้านข้างยุติดตั้งเป็นเบ้ามือ แล้วก็มีครอบฝาถังให้ด้วยนะคะ เพื่อให้รถมีความแบบหรูหราดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังสำหรับ Mirage Active นะคะ จะมีสปอยเลอร์หลังมาอยู่แล้ว แล้วก็มีพร้อมกับไฟเบรกตัวนี้เหมือนรถสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ แล้วก็ติดตั้งให้เป็นเบ้ามือสีดำตัดสีขาวแบบนี้เลย เพื่อให้เข้ากันกับด้านข้าง เพราะว่าเราใส่เป็นเบ้ามือสีดำเหมือนกันพร้อมกับฝาถังน้ำมันเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันในส่วนของด้านล่างของด้านหลังกันนะคะ เราติดตั้งเพิ่มฟังก์ชันเป็นกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมเป็นเซ็นเซอร์ 2 จุด ช่วยให้ลูกค้าเวลาถอยเข้าช่องจอดก็จะดูง่ายแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ แล้วก็ชุดแต่งของเรานะคะ มีไฟด้วยนะคะ ด้านหลังมีไฟนะ ตัวนี้ไม่ใช่ไฟหลอกนะคะ เวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยไฟจะขึ้นสีแดงนะคะ ตัวนี้ตัดเส้นสีแดงดำเหมือนเคยนะคะ แล้วก็ใส่เป็น ท่อคู่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นสีโครเมียมนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับด้านหลังก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ห้องโดยสารภายในกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ที่นั่งกว้างขวางมากสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญแม้แต่รุ่นเริ่มต้นของ Mirage ของเราได้หน้าจอแล้วนะคะ หน้าจอทัชสกรีน 7 นิ้วนะคะ สามารถรองรับบลูทูธ USB เชื่อมต่อ Apple CarPlay และระบบ Android Auto ได้นะคะ ที่สำคัญเราติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังให้กับลูกค้าด้วย สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถเก๋งประหยัดน้ำมัน แล้วก็ผ่อนเบาๆ สบายๆ 6,000 กว่าบาท แนะนำเป็น Mitsubishi Mirage คันนี้ได้เลยนะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นหรือโทรเบอร์ติดต่ออยู่ได้เลยนะคะ 090-845-8079 สำหรับวันนี้ลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ